น้องรู้จักพี่ไหมครับ
ไม่รู้ครับ
น้องพูดคำว่าสมโจยสิ
สมจอย
พูดดังๆแน่นๆเหมือนทหาร
สมจอย
สมโจย
สมจอย
อ่าดีมากน้องแทน
แล้วพี่ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่อ เองรู้จักพี่ป่ะ แล้วรู้จักคนนี้ป่ะ ชื่ออะไร
เจดาวเทียม
แล้วรู้จักนี่ป่ะไม่รู้จัก
แล้วคนนี้คนนี้คนนี้รู้จักป่ะ
อันนั้นเจดาวเทียม
อ่า
อันนี้ไม่รู้จัก กูเป็นคนตั้งดาวเทียมขึ้นมาเอง เราเล่นน้องเราชื่ออะไรครับน้อง
แม่มอสครับ
อายุเท่าไหร่ไม่เล่นมากี่ปีแล้วคุณพ่อคุณแม่ชื่ออะไรทำงานอะไรฐานะคนที่บ้านดีไหม
ถามทีละอย่างเอง
อ๋อโอเคไม่น้องชื่ออะไรชื่ออะไรก่อน
แม่มอสครับ
ชื่อน้ำมอน
แมมมอส
พี่ขอดูเปิดไมค์ให้พี่ดูหน่อยพี่อยากดูความหล่อน้องอุ้ย่
นี
เปิดไมค์เดียวก่อนด้วย ไม่บายบายกล้องอะไร จุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บด้วย
อายุเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่
โอ้โห
อ่า
อายุเท่าไหร่แมมมอส
เก้าครับ
เก้าขวบแล้วเหรอ
เก้าเอ้ยสิบสิบแล้ว
สิบขวบแล้วเหรอนี่หัดเล่นพระแล้วเหรอ
เออเล่นมาตั้งนานแล้วครับ
โอ้ น้องน้องเก้าขวบนะเล่นพระนะครับแต่ย้อนไปก็คือว่าเด็กเพิ่งเกิดกูก็เพิ่งเล่นพระตอนนี้เด็กเก่งกว่ากูแล้ว
โอ้
ดูสิ นัดกันหรือยังว่าจะเจอกันตรงไหน
น้ำมอสเมื่อกี้โดนด่าแล้วน้องเป็นไงบ้าง มอสต้องเป็นเด็กดีนะแต่แม่แม่มอสดูไหมพ่อแม่ใครดูไหม
แม่
น้องมอสนะครับเริ่มตัวนะเซียนใหญ่ในอนาคตนะ พี่หอมแก้มทีดิ
กับ
มาดูอีกห้าปี
น้องมอสนะฮะ
มอสจะ พัฒนาไปเป็นเลเวลไหนนะ
ไปนี่นี่อ่าครับผม
มอสจะได้ออกข่าวนะ
เอาข่าวไงฮะ
วิ่งราวซับ
เอ๊ะ
นะครับมอสจะเป็นเซียนใหญ่ระดับร้อยล้านแน่นอนมอสดูไม่ดูมอสนะพี่เป็นคนพี่เป็นหมอจีน
หมอจีนนะฮะ
คุณพ่อพี่อยู่เสริงสาง
ยังไง ฮะ
เสริงสาง
สุดสน
ไม่เสริงสางพี่ครับ
จุดเท่
จำชื่อพี่ไว้กรอบดาวเทียมแล้วมอสจะเป็นมอสดาวเทียม
อ่า
เชื่อพี่ไปไปบอกแม่ได้เลยว่ามอสมีฉายาพระแล้ว
อ่า
มอสชื่อมอสดาวเทียมน้องห้อยหลวงปู่ศรีครับ ห้อยหลวงปู่ศรีเราจะเผยแผ่หลวงปู่นะเดี๋ยวนะผมจะให้ จะให้พระน้องไปหนึ่งองค์ให้ฟรีๆนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นสมเด็จคู่ชีวิตล้างอาถรรพ์คู่ชีวิตเนี่ย
โทษครับพี่โท
เดี๋ยวพี่จะเปิดข้อมูลให้ดูขายกันประมาณสักแปดร้อยพันถึงพันนะครับนะฮะสม
นี่เป็นหลวงปู่หมุนเนี่ย
ทันทันทันผมพิธีใหญ่มาก ออกวัดหลักเมืองหลวงปู่หมุนปลุกเสกนี่หลวงปู่ทองคำนะครับเกจิอาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทยหกปีเต็มปีสี่สี่ นี่มีไปดูข้อมูลเลยปีสี่สี่นะอันนี้พี่ให้ฟรีๆให้น้องฟรีๆนะสนับสนุนน้องน้องมอนนะครับ พี่ให้ฟรีๆจริงไม่ให้ฟรีจริงเอาไปจากขอบครับผม เจอกันอีกทีก็เดี๋ยวน้องก็จะเอาสมเด็จวัดระฆังมาตอบแทนเรานะ สิบห้าล้านอะไรอย่างเงี้ย เล่นตามมากี่ปีนะ
ตั้งแต่เด็กครับ
ตั้งแต่เด็กตอนนี้ยังไม่เด็กอยู่นี่เก้าขวบก็เด็กมากนะ
เด็กอยู่ประมาณห้าหกขวบ
อ๋อนึกว่าขวบครึ่งขวบครึ่งตอนนี้เท่าลูกชายพี่นะเฮ้ยนี่นี่ห้อยพระหมื่นกว่าบาทเลยนะใช่ไหม เฮ้ยกูดูกระจอกเลยให้พระน้องเป็นร้อย